ตำบักหุ่งกุ้งสุกกุ้งสะดุ้งพี่น้อง ป๊าด กุ้งสด สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี BaoBut เด้อพี่น้องมื้อนี้ BaoBut พาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งใส่กุ้งสดและกุ้งสะดุ้งพี่น้องอ่าเครื่องกับก็มีอัน ผักบงแล้วก็สลัดแล้วก็หอมเปรย์พี่น้องแล้วก็ข้าวปุ้นแก้มหน่อยนึงพี่น้อง มามามากินกับ BaoBut เมนูยามอัน มื้อแลงพี่น้องอากาศพอดีดีดี BaoBut คิดอยากอัน ตำบักหุ่งพี่น้องมามามา พี่น้องเบิ่งไปน้ำตำนัวๆพี่น้อง อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้อง กุ้งโตบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย อื้อหือ อื้อหือ ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ตำบักหุ่งใส่น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง กุ้งสด อืม อืม สลัดกรอบๆ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย สดเอาพี่น้อง อื้อหือ อ้ายพี่น้องเอ้ยเผ็ดแห้ง อืม อืมพี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆเข้ากันขนาด ทุกรสชาติ อืม อืม อ๋อพี่น้องเอ้ยเผ็ดกะ เกลือแตกเกลือแตกพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ไว้ คำสุดท้ายพี่น้อง โอ้ย เผ็ดคัก อืม อ๋อเผ็ดเผ็ด อืม อ๋อเผ็ดแห้งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งบักเผ็ดประมาณสามสิบเม็ดพี่น้อง BaoBut ลองกินแบบเผ็ดๆเบิ่งตำบักหุ่งกุ้งสะดุ้งพี่น้อง แล้วก็กุ้งสด แก้มก็กระปุ่นบ้ายแซ่บครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงคือเก่าแซ่บๆพี่น้อง ฝากพี่น้องอันไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามให้เฮาแน่เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็น YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พี่น้องขอบใจหลายพี่น้อง